ผมไปซื้อเนื้อวัวครับมาทำลาบครับผมมีย่อมีเครื่องในด้วยครับ เครื่องในที่ผมซื้อมานี่นะครับ มันมีกลิ่นคล้ายๆ มีกลิ่นเหมือนกลิ่นยาครับผม
ปัจจุบันเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ตระหนักถึงปัญหาการบริโภคอาหารที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นอย่างมาก ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ควบคุมดูแลผู้ประกอบการที่จำหน่ายอาหารให้ถูกสุขลักษณะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายที่จะให้เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งอาหารปลอดภัย เทศบาลนครเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ขึ้น ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่า อาหารปลอดพิษเพื่อชีวิตปลอดภัย มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับสารปนเปื้อนในอาหาร การล้างผักให้สะอาด การตรวจสารเคมีตกค้างในผัก แจกชุดตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร และรณรงค์ให้พ่อค้าแม่ค้าได้มีจิตสำนึกในการจำหน่ายอาหาร พืชผัก เนื้อสัตว์ที่ปลอดภัย โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าของตลาดทั้ง สิบสี่ แห่งในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่
เทศบาลนครเชียงใหม่ต้องการสร้างเครือข่ายในชุมชนให้มีความเข้มแข็งและเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการสร้างการคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารปลอดภัยแบบยั่งยืนเพื่อประชาชนจะได้บริโภคอาหารที่สะอาดและปลอดภัยมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับเทศบาลนครเชียงใหม่ช่วยกันดูแลคุณภาพชีวิตให้กับลูกหลานและแจ้งเบาะแสอาหารไม่ปลอดภัยกันนะครับ
สำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ติดต่อรับชุดตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร และผงฟูล้างผักได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ แปด มีข้อร้องเรียนโปรดแจ้ง ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม สี่ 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 สี่
อาหารปลอดพิษเพื่อชีวิตปลอดภัย